อ่านั่นแหละอืม ร้านที่เนี่ยครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ค่ะ ถือว่าได้รับการตอบรับที่ดี แล้วก็ พี่น้องชาวไทยมุสลิมได้ทานอาหาร Halal ที่ 100% แน่นอนค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ลูกค้าชาวไทยพุทธ ชาวจีนเข้ามาครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะ คือเขามั่นใจในความสะอาดของร้านค่ะ
มันที่มาที่ไปของเส้นสดนี่คือ
ที่มาที่ไปก็คือว่าจริงๆแล้วเป็นคนชอบทานบะหมี่อะค่ะ
สูตรมาไง
ตั้งแต่ 10-20 ปีที่แล้วค่ะ จะชอบทานบะหมี่มากกว่าข้าว แล้วก็เลยคิดว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยมีความพร้อมก็จะเปิดทำบะหมี่ แต่ต้องเป็นบะหมี่ที่ไม่เหมือนกับคนอื่นค่ะ ก็เลยมาจบที่ลาเมี่ยนค่ะ ลาเมี่ยนก็คือการดึงเส้นแล้วทบ ดึงแล้วทบ ดึงแล้วทบ แล้วก็ใช้เทคนิคดึงออกมาให้เป็นเส้นสดค่ะ
สูตรดั้งเดิมนี่มาจากที่ไหนฮะ
ก็ สูตรดั้งเดิมเป็นเหล่าซือคนจีนสอน2ท่านค่ะ แล้วก็ไปเรียนเพิ่มที่กรุงเทพอีก2ท่านค่ะ
อืม
แล้วก็มาปรับสูตรจะได้ดึงง่ายๆค่ะ ค่ะ ตอนนี้สาขาหลักของเราที่ปัตตานีค่ะ
ที่ไหนบ้าง
หลังมัสยิดกรือเซะนะคะ แล้วก็มีสาขาสายมอปัตตานี ตรงข้ามไซนีสุกี้ค่ะ แล้วก็ที่เปิดล่าสุดตอนนี้ก็เป็นสาขาไดอาน่าหาดใหญ่ค่ะ
อืม
อย่างแล้วก็เมนูทั้ง 12 เมนูรสชาติจะเหมือนกันหมดค่ะ
อืมมีอะไรเป็น signature ของเนี่ย
เป็นบะหมี่รวมเนื้อค่ะ
นมเนื้อฮะ
เมนูของเราทั้งหมด 100% ไม่มีผงชูรสค่ะ เราปลอดชูรส 100% นะคะ
อืม
ส่วนบะหมี่เนี่ย เราก็สามารถที่จะ ปรุงเส้นคลุกเคล้าให้ลูกค้าเรียบร้อยเลย ลูกค้าไม่ต้องปรุงอะไรเลยค่ะ
อืม
แล้วนอกจากนี้นะคะ ยังมีต้มยำแห้งค่ะ ต้มยำแห้ง เราใช้กุ้งแม่น้ำทะเลสดๆ จากปัตตานีค่ะ กุ้งแม่น้ำจากปัตตานี
อืม
ที่สาขาหาดใหญ่ก็เป็นของปัตตานี ก็ขนมาที่นี่นะคะ
อืม
เราบริหารแบบพี่แบบน้องอะค่ะค่ะเราทำให้เขาดู เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเลยว่าอันนี้เขาทำไม่ได้อันนี้เขาทำไม่ได้เราจะทำให้เขาดูก่อน แล้วคนที่สนใจซื้อแฟรนไชส์เนี่ยมาติดต่อหลายคนนะคะ คำถามแรกก็คือว่าเขาทำเองหรือว่าจ้างลูกน้องถ้าเขาทำเองเราถึงจะปล่อยแฟรนไชส์แต่ถ้าจ้างนี่เราขอคิดก่อน
อืม
ค่ะง่ายๆเลยค่ะถ้าเจ้าของร้านทำเป็นมีใจรักในการทำในการบริหารร้านอาหารไม่ว่าจะยังไงเขาก็ทำได้เขาก็สามารถสอนลูกน้องได้แต่ถ้าใช้วิธีจ้างหมดทุกอย่างโดยที่เจ้าของไม่เป็นอะไรเลย
อ่า
น่าจะไปได้แค่ครึ่งทางค่ะ
อืมถ้าใครสนใจจะติดต่อแฟรนไชส์นะครับติดต่อทาง
ก็เบอร์โทรก็ได้นะคะ 0813884438 หรือว่าเข้าไปทักในทางเพจได้ค่ะ ไลลาเมี่ยน underscore บะหมี่ดึงมือHalalค่ะ
3 2 1ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพิธีเปิด Grand Opening ร้านไลลาเมี่ยน บะหมี่ดึงมือHalalครับ ขอบคุณทั้งสี่ท่านครับ ขออนุญาตร่วม บันทึกกลุ่มใหญ่นะครับ ลูกค้าที่อยู่ในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้